พระเจ้าสุปปะพุทธศากยะ การเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าจะไม่ได้ไปนรก ไม่ใช่อย่างนั้น เชื่อสิ บางทีพระญาติของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ไปยืนออกันอยู่ปากประตูแย่งกันลงนรก น่าน้อยใจนะ แล้วเราละเป็นศาสนิกของพระองค์ มั่นใจว่าพ้นปากทางของนรกแล้วหรือยัง พระเจ้าสุปปพุทธนี้ เป็นพระบิดาของพระนางยโสธรา หรือพิมพาผู้เป็นพระเทวีของเจ้าชายสิทธัตถะ พระเจ้าสุปปพุทธนี้เคยผูกอาฆาตในพระพุทธเจ้า เพราะเหตุผลสองประการ คือ พระพุทธเจ้านี้ทิ้งพระนางยโสธราหรือพิมพาลูกสาวของเราแล้ว ออกบวชอย่างไม่ใยดี พระพุทธเจ้าให้พระเทวทัตลูกชายของเราบวชแล้ว ก็ตั้งตนเป็นคู่เวรต่อลูกชายของเรา วันหนึ่ง พระเจ้าสุปปพุทธดำริว่า บัดนี้ เราจะหาทางแกล้งไม่ให้พระพุทธเจ้าไปฉันณสถานที่นิมนต์ได้ จึงปิดทางเสด็จของพระพุทธเจ้า ด้วยการนั่งเสวยน้ำจันทร์สกลางทางใหญ่ เมื่อพระพุทธเจ้าแวดล้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จมาที่นั้น พวกมหาดเล็กก็กราบทูลพระองค์ว่า พระองค์ พระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้ว ใครกัน พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไงพระเจ้าข้า พระองค์เสด็จมาพร้อมกับภิกษุสงฆ์มากมายเลยพระเจ้าข้า ใครนะ พระพุทธเจ้าน่ะ อ้าว พระองค์ ก็พระพุทธเจ้าผู้เคยเป็นราชบุตรเขยของพระองค์ไง พระเจ้าข้า เหรอ นั่นเหรอพระพุทธเจ้า งั้นเอาอย่างนี้ พวกเจ้าจงไปบอกพระพุทธเจ้าทีสิว่า พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าเราเลย เราจะนั่งตรงนี้เราจะดื่มน้ำจันทร์ที่นี่ เราจะไปก็ต่อเมื่อเราพอใจแล้วเท่านั้น เราไม่หลีกไปไหนเราจะอยู่ที่นี่ ใครจะทำอะไรเรา ใครมันจะยิ่งใหญ่อะไรนักหนา แสดงตัวมาสิ ว่าพลางก็ดื่มน้ำจันทร์ไปพลางอย่างสบายพระทัย โดยลืมนึกไปว่า นั่นคือการท้าทายต่อพญามัจจุราช พระพุทธเจ้าเมื่อเห็นท่าทีว่า พระองค์จะเสด็จไปทางนั้นไม่ได้แน่ เพราะพระเจ้าสุปพุทธเจ้าคงไม่เปิดทางให้ จึงเสด็จหลีกทางอื่นโดยไม่ได้ต่อว่าอะไรทั้งสิ้น ได้แต่ปลงพระทัยว่า กรรมของสัตว์ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราไม่สามารถช่วยอะไรได้ทุกคน ทุกคนเป็นไปตามกรรม นั่นกรรมของเขา เขาทำอย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้น เรื่องของเขาเรื่องของกรรม กรรมจะจัดการกับกรรมได้เอง เมื่อเสด็จจากที่นั่นไปไม่นานพระพุทธองค์ก็แย้มพระโอษฐ์ พระอานนทเถระเห็นเช่นนั้นจึงทูลถามว่า อะไรเป็นปัจจัยให้พระองค์แย้มพระโอษฐ์ พระเจ้าข้า วันนี้ เธอเห็นพระเจ้าสุปพุทธไหม เห็นสิพระเจ้าข้า นั่นแหละเป็นปัจจัยให้เราแย้ม อย่างไรหรือพระเจ้าข้า อานนท์ การที่พระเจ้าสุปพุทธะไม่ให้ทางแก่พระพุทธเจ้าผู้เช่นเรา นั่นเท่ากับเป็นการทำกรรมอันหนักยิ่ง ปิดทางเราก็เท่ากับปิดทางสวรรค์ของตัวเอง และยังเป็นการเปิดทางนรกให้กับตนเองด้วย เหมือนคนเอาประตูของอะไรสักอย่างอีกอันหนึ่ง มาปิดอะไรสักอย่างอีกอันหนึ่งฉะนั้น จากวันนี้ไปอีกเจ็ดวัน เท้าเธอจักถูกแผ่นดินสูบณที่ใกล้เชิงบันได ที่ปราสาทชั้นล่างของพระองค์นั่นแหละ จารบุรุษได้ฟังพระดำรัสนั้นของพระพุทธเจ้า ก็รีบไปกราบทูลพระเจ้าสุปพุทธะในทันที อะไรนะ เราจักถูกแผ่นดินสูบ พระเจ้าข้า พระองค์จะถูกแผ่นดินสูบที่เชิงบันไดปราสาทของพระองค์นั่นแหละพระเจ้าข้า มันจะเป็นไปได้ยังไง พระพุทธเจ้าจะรู้อะไร พูดอะไรก็พูดมั่วๆไม่เห็นจะรู้อะไรจริง เดาสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกถึงสุ่มเจ็ด เผลอเดาถึงเก้า เป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อไว้เราไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้แน่นอน ว่าพลางก็รับสั่งให้พวกมหาดเล็ก ขนเครื่องใช้สอยต่างๆที่จำเป็นที่สุดของพระองค์ออกทั้งหมด ไปไว้บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ให้เอาบันไดออก สั่งให้ปิดประตู จัดคนแข็งแรงประจำไว้ที่ประตู ประตูทุกประตูประตูละสองคน พลางสั่งกำชับว่า ถ้าพวกเจ้าเห็นว่าเราจะเผลอตัวลงไปข้างล่าง ไม่ว่าเพราะผลกลใดทั้งสิ้น พวกเจ้าทุกคนต้องห้ามเราและต้องห้ามให้ได้ แล้วก็ประทับสำราญพระองค์อยู่ในห้อง อันเป็นสิริบนพื้นปราสาทชั้นที่เจ็ด สบายแล้วตูลองดูซิอยู่สูงขนาดนี้แล้วจะถูกแผ่นดินสูบก็ให้มันรู้ไป พระพุทธเจ้าครั้นได้สดับเรื่องนั้นแล้ว ก็ได้แต่ปลงสังเวชในพระทัย แต่ยังตรัสยืนยันกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอย่างใดก็ย่อมจะเป็นอย่างนั้น ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้แน่นอน เราไม่ได้มีจิตคิดร้ายมุ่งหมายพรากพรากฆ่าชีวิตของผู้ใด เรารักสัตว์ทุกชนิดเสมอเหมือนกัน เราไม่มีอคติต่อผู้ใดผู้หนึ่งเลย เรารักทุกคนในทุกลมหายใจ แม้ในพระเจ้าสุปพุทธนั้น เราก็ไม่เคยมีจิตคิดหมายมุ่งร้ายต่อพระองค์ เราไม่ได้โกรธเกลียดพระองค์เลย ที่เรากล่าวมานั้นต้องเป็นอย่างนั้น เพราะนั่นคือผลของกรรม กรรมทำหน้าที่ของกรรม เราบังคับกรรมหรือบังคับใครไม่ได้ทั้งนั้น กรรมเท่านั้นที่จะบังคับกรรมและจัดการกับกรรมได้เอง เชื่อสิ พระเจ้าสุปพุทธมิใช่จะนั่งบนพื้นปราสาทอย่างเดียวเพียงเท่านั้น ต่อให้พระองค์เหาะไปกลางอากาศ นั่งอยู่ในอากาศ เดินเรือไปในมหาสมุทรก็ตาม จะเข้าไปอยู่ตามซอกเขาก็ตาม ธรรมดาคำพูดของเราย่อมไม่มีทางเป็นสองอย่างเป็นแน่นอน เราพูดยังไงก็ย่อมจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน พระเจ้าสุปพุทธจักถูกแผ่นดินสูบในที่ว่าไว้นั่นแหละ แล้วได้ตรัสพระคาถาสำทับไว้ว่า บุคคลจะนั่งในกลางหาวเข้าไปท่ามกลางสมุทร เข้าไปซอกเขาก็ไม่พ้นจากความตายไปได้ ประเทศที่ความตายครอบงำไปไม่ถึงย่อมไม่มี พอถึงวันที่เจ็ด เวลาเช้า เหมือนกับเวลาที่เจ้าสุปพุทธปิดหนทางภิกษาจารย์ของพระพุทธเจ้า ในเวลาประมาณเดียวกันนั่นเอง ม้ามงคลของเจ้าสุปพุทธะที่อยู่ใต้ปราสาท คึกคะนองอย่างหนักวิ่งชนนั่นชนนี่ ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ มันคึกคะนองอย่างบ้าคลั่งเหมือนโดนยาสั่งอะไรประมาณนั้น อำนาจกรรมเริ่มปรากฏ ท้าวเธอได้สดับเช่นนั้น ก็มีพระประสงค์จะจับม้านั้นเพื่อให้มันสงบนิ่งให้ได้ จึงลุกรีบเสด็จไปที่ประตู ประตูทั้งหลายก็เปิดเองอย่างน่าอัศจรรย์ บันไดที่ถูกรื้อออกไปก็กลับมาปรากฏในที่เดิมของตนอย่างไม่น่าเชื่อ นี่ล่ะมั้ง กรรมผู้ซื่อสัตย์กำลังจะได้ทำหน้าที่ของมันอีกครั้งหนึ่งแล้ว คนแข็งแรงที่มีประตูต่างก็พากันจับเท้าเธอที่พระศอ ผลักให้มีพระพักตร์ขมำลงให้ไม่สามารถไปไหนได้ แต่เพราะอำนาจของกรรม พระองค์กลับมีเรี่ยวแรงมหาศาลปานยักษ์ใหญ่ สามารถดิ้นรนจนหลุด ผลักคนเหล่านั้นล้มลงระเนระนาดไปคนละทิศละทาง ไม่รู้ว่าพระองค์ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนทั้งที่อายุก็มากแล้ว แต่นั่นคือแรงกรรม ในจังหวะนั้น แผ่นดินใหญ่แยกออกคอยรับเจ้าสุปพุทธนั้น พูดถึงเชิงบันไดภายใต้ปราสาท เท้าเธอไปบังเกิดในอเวจีนรก นี่แหละบาปของคนเลว คนอื่นเห็นพระพุทธเจ้าแล้วเขาทำบุญขนขวายทำสิ่งดี ทำคุณงามความดีหลายอย่างแตกต่างกันไป อันเป็นเหตุให้ตนเองมีความสุขได้ในที่สุด แต่พระเจ้าสุปพุทธเห็นพระพุทธเจ้าแล้วกลับทำบาปทำความชั่ว เพราะความเป็นผู้อาภัพในความงามความดี เป็นศัตรูกับความดีก็จะมีแต่ความอัปรีนั่นแหละเป็นรางวัล ซึ่งความชั่วที่พระองค์ทำในครั้งนั้น จึงเป็นเหตุให้ตนต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คนบุญชอบทำบุญ ในขณะเดียวกันคนบาปก็ชอบทำบาป บาปช่างเป็นเรื่องหอมหวนนักสำหรับเขา ช้างสามารถกระดิกหูของมันได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยฉันใด คนบาปก็สามารถทำบาปได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยฉันนั้น ช้างกินใบไผ่เรียวไผ่ได้อย่างเอร็ดอร่อยไม่รู้สึกจะเจ็บปวดอะไรเลย ในขณะที่มันถูกใบไผ่เรียวไผ่บาดลิ้นบาดปาก ต้องได้รับความเจ็บปวดบ้าง แต่มันก็เลิกจากการกินใบไผ่เรียวไผ่ไม่ได้ มันก็กินของมันอยู่อย่างนั้นทั้งที่เลือดกลบปากฉันใด คนชั่วก็ทำบาปทำกรรมชั่วได้อย่างน่าชื่นตาบาน โดยไม่สำนึกถึงความทุกข์ยากอันจะเกิดขึ้นแก่ตนในที่สุดฉันนั้น ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดพระเจ้าสุปพุทธผู้อาภัพ ขอให้ใครอื่นอย่าเห็นบาปกรรมเป็นกรรมแห่งความสนุกสนานเช่นพระองค์อีกเลย เพราะหากในโลกนี้มีคนเยี่ยงพระองค์เกินครึ่งประชากรของโลกที่มีอยู่ คงหวังความสุขอะไรจากนี้ไม่ได้เป็นแน่ ขอให้ประวัติของพระองค์จงเป็นครูสอนคนใจเลวด้วยเถิด ขอให้คนใจชอบเลวชอบทำชั่วจงได้สำนึก ไม่เช่นนั้นก็จะมีสภาพไม่ต่างจากพระองค์ นรกคนบาป กรรมห้ามสวรรค์ที่ตัวละครนี้ทำไว้ นรกร้ายของพระเจ้าองค์นี้คืออเวจี กรรมห้ามสวรรค์และกรรมเปิดนรกของเขา คือ นั่งกินเหล้าขวางทางเดินบิณฑบาตของพระพุทธเจ้า เรื่องนี้คงชัดเจนแล้วสำหรับบางท่านที่มักสงสัยว่า เอาเหล้าใส่บาตรบาปหรือไม่บาป